เธอคือใคร ทำไมใจจึงรู้สึกคุ้นนัก แม้ไม่เคยพบไม่เคยรู้จัก แต่หัวใจก็เหมือน จำได้ ตั้งแต่แรกเห็น เธอคือผู้ใดเธอเป็นของใครอยู่ที่ไหน ข้ามภพมาใกล้โอ้ใจปรารถนา เสียงอธิษฐานของใครบางคนกำลังเดินทางข้ามฟ้าผ่านกาลเวลา เพื่อให้ดวงใจสองดวงกลับมาพบกันอีกครั้ง เพราะในโลกของโหราศาสตร์สิบ ลัคนา มีรหัสของบุพเพสันนิวาสซ่อนอยู่ใน ดาวคู่แท้ บางคู่แม้ต้องห่างกันไปชาติหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ดึงกลับมาเจอกันอีกครั้งในภพใหม่ เพื่อเรียนรู้รักอีกครั้งหรือปลดกรรมให้กัน หัวใจสีแดงเปลวไฟใครที่ฝันถึงใครบางคนซ้ำ ฮ่าฮ่า ใครที่เจอใครบางคนแล้วรู้สึกเหมือนเคยรักกันมาก่อน นี่อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือแรงดึงดูดจากจักรวาล ลูกแก้วอยากรู้ว่าเขาคือ คู่แท้ หรือ คู่กรรม อ่านดาวความรักของคุณได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งศูนย์ลูก ดอท คอม หรืออินบ็อกซ์เพจอาจารย์กฤตพลแสงซื่อ โหราศาสตร์สิบลัคนา